สวัสดีครับทุกคนวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ My House Story นะครับในคลิปนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับคำว่านิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เรื่องของการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นปัญหา สำหรับหลายๆโครงการที่ยังไม่ได้มีการจัดตั้งนะครับแล้วก็คำถามจากลูกบ้านที่เป็นคนมาซื้อบ้านเนี่ยก็คงจะถามว่าทำไมหมู่บ้านของเราถึงยังไม่มีการจัดตั้งนิติบุคคลกันสักทีนะครับหรือว่าในปัจจุบันนี้นะครับบ้านที่ผมอยู่ก็ได้มีการจัดตั้งนิติบุคคลเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีหนังสือสำคัญการจดทะเบียนจัดตั้งนิติหมู่บ้านเนี่ยออกมาให้ณวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ถือว่าเป็นการจัดตั้งนิติบุคคลตามกฎหมายนะครับกฎหมายที่พูดถึงก็คือพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่เราต้องพูดถึงในการจัดตั้งนิติบุคคลนะครับแล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นฉบับที่สองครับที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมบางมาตรานะครับและที่ขาดไม่ได้เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของระเบียบของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางนะครับว่าด้วยการโอนสาธารณูปโภคให้แก่นิติบุคคลว่าจัดสรรนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือเรียกสั้นๆว่าระเบียบปี ห้าเก้า นะครับเพราะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการจัดตั้งนิติบุคคลในปัจจุบันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเรื่องของการจะจัดตั้งนิติบุคคลได้หรือไม่ได้นะครับมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของใบอนุญาตด้วยนะครับเพราะถ้าหากว่าทางผู้จัดสรรที่ดินไม่มีใบอนุญาตเนี่ยก็จะไปต่อในเรื่องของการจัดตั้งนิติบุคคลไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่มีการแบ่งที่ดินแปลงย่อยตั้งแต่สิบแปลงขึ้นไปต้องมีการขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้มีการออกใบอนุญาตให้ในการจัดสรรที่ดินนะครับเมื่อใดก็ตามที่ผู้จัดสรรที่ดินนะครับเขามีเอกสารใบอนุญาตมาแล้วเรียบร้อยนะครับหน้าที่หลักๆนะครับของการจัดสรรที่ดินเนี่ยของผู้จัดสรรที่ดินก็คือเรื่องของการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคของผู้จัดสรรที่ดินตามมาตรา สี่สิบสาม แต่ถามว่ามาตรา สี่สิบสาม เนี่ยถือว่าเป็นมาตราที่บังคับให้ผู้จัดสรรที่ดินนะครับเขาต้องดูแลสาธารณูปโภคในโครงการแต่ว่าเขามีโอกาสที่จะพ้นหน้าที่ได้ตามมาตรา สี่สิบสี่ แต่เพียงแค่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นนะครับผู้จัดสรรที่ดินก็ต้องมีการทำอะไรบ้างนะครับฝั่งของเราที่เป็นคนซื้อบ้านก็ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าผู้จัดสรรที่ดินนะครับเขาต้องมีสามเงื่อนไขนี้ถ้าเกิดเขาสามารถผ่านไปได้ก็ถือว่าจะมาเข้าองค์ประกอบของการจัดตั้งนิติบุคคลได้แต่ว่าอันนี้แค่เป็นสรุปจากกรมที่ดินนะครับที่มีการทำชาร์ตตัวนี้ไว้ให้ดูว่าการจัดตั้งนิติบุคคลตามระเบียบปี ห้าเก้า เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ผู้จัดสรรที่ดินนะครับต้องผ่านสามเงื่อนไขเนี่ยเงื่อนไขแรกก็คือเรื่องของการก่อสร้างสาธารณูปโภคทั้งโครงการให้แล้วเสร็จแต่ว่าจะใช้เวลาสองปีสามปีหรือมากกว่านั้นอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของโครงการจัดสรรที่ดินนะครับว่ามีขนาดเล็กขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าก่อนที่ทางผู้จัดสรรที่ดินนะครับเขาจะได้รับใบอนุญาตแบบนี้มาเขาจะต้องมีการจัดทำสัญญาค้ำประกัน แอล จี หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อเป็นการค้ำประกันในการจัดทำสาธารณูปโภคทั้งโครงการเพราะฉะนั้นหนังสือการันตีตรงนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับที่ผู้จัดสรรที่ดินเขาต้องมีการทำเรื่องไถ่ถอนหลังจากที่เขามีการจัดทำสาธารณูปโภคทั้งโครงการแล้วเสร็จนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการไถ่ถอนตรงนี้ออกไปนะครับเขาเรียกว่าไถ่ถอน หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกไปนะครับแล้วก็จะมีการทำหนังสือ แอล จี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงินค้ำประกันการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคให้กับทางคณะกรรมการจัดสรรที่ดินไว้ด้วยเพื่อที่ว่าเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้จะต้องตกเป็นของนิติบุคคลในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการวางเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วปุ๊บก็ต้องนับไปอีกหนึ่งปีว่าหลังจากที่เราทำสาธารณูปโภคทั้งโครงการแล้วเสร็จเนี่ยเราต้องนับไปอีกหนึ่งปีว่าทางผู้จัดสรรที่ดินเขาต้องมีการบำรุงรักษาสาธารณูปโภคต่อไปนะครับถือว่าเป็นเงื่อนไขที่สองแล้วก็เงื่อนไขที่สามเรื่องของการขายบ้านในโครงการให้ได้มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนแปลงย่อยนะครับเช่นว่า หมู่บ้านที่ผมอยู่มีจำนวน แปดสิบสอง หลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าทางผู้จัดสรรที่ดินเองเขาก็ต้องขายบ้านให้ได้มากกว่า สี่สิบเอ็ด หลัง เพราะว่าถ้าเกิดขายบ้านได้มากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ทางผู้จัดสรรที่ดินถ้าหากประสงค์จะพ้นหน้าที่ในการดูแลสาธารณูปโภคนะครับ ก็ต้องดำเนินการตามระเบียบของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินนะครับ ว่าระเบียบปี ห้าเก้า ต้องทำอะไรบ้างอันดับแรกก็คือเรื่องของที่ผู้จัดสรรที่ดินต้องแจ้งให้กับทางคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดออกมาตรวจสอบสภาพสาธารณูปโภค ก็ต้องไปทำเรื่องให้กับทางกรมที่ดินนะครับ ว่าให้คณะกรรมการจัดสรรที่ดินเนี่ยเขามีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเข้ามาตรวจสอบสภาพสาธารณูปโภคในโครงการของเราว่ามีสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้าง แล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อยเมื่อไหร่ก็ตามที่แก้ไขเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้รับหนังสือแบบนี้มาเขาเรียกว่าหนังสือรับรองการตรวจสอบสภาพสาธารณูปโภคในโครงการจัดสรรที่ดินนะครับมีกำหนด หนึ่ง ปี อันนี้ออกให้ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ถือว่าเป็นเอกสารที่รับรองว่ามีสภาพใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้รับหนังสือตัวนี้ออกมาแล้วนะครับผู้จัดสรรที่ดินครับเขาก็จะต้องทำหนังสือถึงผู้ซื้อที่ดินจัดสรรทุกรายในปัจจุบันนะครับว่ามีการขายบ้านไปหมดกี่หลัง แล้วก็ทำหนังสือพร้อมบัญชีทรัพย์สินเนี่ยให้กับลูกบ้านทราบว่ามารวมตัวเพื่อจัดตั้งนิติบุคคลให้เรียบร้อยภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับถือว่าเป็นจุดที่ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าอันนี้คือหนังสือนะครับที่ทางโครงการเขาจะทำมาหาเรานะครับว่าให้ดำเนินการจัดตั้งนิติให้เรียบร้อยภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แต่อาจจะมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก็ได้นะครับอาจจะเป็น สองร้อย หรือ สามร้อย วันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าตามกฎหมายก็คือต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วก็จะมีบัญชีทรัพย์สินนะครับบัญชีทรัพย์สินที่จะมอบให้ก็คือในเรื่องของโฉนดที่ดินที่เป็นประเภทสาธารณูปโภคนะครับเช่นถนนสวนหรือว่าสำนักงานนิตินะครับของผมก็จะมีอยู่แค่สามอย่างนี้แล้วก็มีเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบให้กับทางนิติบุคคลประมาณ หกแสน กว่าบาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบัญชีทรัพย์สินที่ทางลูกบ้านถ้าหากจัดตั้งนิติบุคคลไปแล้วจะได้รับมานะครับก็ถือว่าเป็นเอกสารที่ผมมีในมือรวมถึงอาจจะมีรายชื่อของผู้ที่ซื้อบ้านในปัจจุบันด้วยนะครับแนบมาเข้ามาด้วยเพื่อให้รู้ว่าในปัจจุบันนี้เราขายบ้านไปแล้วกี่หลังนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้โดยสารอาจจะแนบเข้ามาให้เราให้เรารับทราบนะครับเพราะว่าเรื่องของการประชุมของลูกบ้านเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรนะครับต้องมีส่วนร่วมในการเข้ามาประชุมกันนะครับแต่ว่าการจะจัดประชุมได้ในในความเป็นจริงนะครับถือว่ายากพอสมควรเพราะเนื่องจากว่าต่างคนก็ต่างไม่รู้จักกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าภาพจากทางโครงการนี่แหละจะเป็นคนประสานงานให้เป็นคนจัดเตรียมสถานที่หรือคนที่มาช่วยดำเนินการให้นะครับแล้วก็เรามีหน้าที่เข้าไปประชุมร่วมกับทางโครงการนะครับเราขอแค่สามอย่างหลักๆนะครับก็คือเรื่องของมีมติว่าจะจัดตั้งหรือว่าไม่จัดตั้งนิติบุคคลนะครับขอให้มีมติเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนแปลงย่อยที่มีไม่นับรวมกับหลังที่ยังไม่ได้ขายนะครับยกตัวอย่างเช่นบ้านที่ผมอยู่เนี่ยขายบ้านไปแล้วเจ็ดสิบหกหลังนะวันนั้นนะครับก็มีการมาประชุมกันเนี่ยมันก็เกินกว่ากึ่งหนึ่งแล้วครับแล้วก็ลงมติว่าจะมีการจัดตั้งนิติบุคคลนะครับตามที่ได้มีการเขียนเอกสารไว้ก็มีแค่นั้นนะครับแล้วก็ มีข้อบังคับเป็นร่างข้อบังคับที่จะนำไปจดทะเบียนนะครับ ว่าร่างข้อบังคับแบบนี้นะครับที่เราจะนำไปจดทะเบียนเนี่ยเราจะต้องมาดูว่ามีอันไหนที่เราต้องแก้ไขไหมถ้าไม่มีก็เห็นชอบไปตามนั้นก่อน แล้วก็สุดท้ายเรื่องของการแต่งตั้งตัวแทนนะครับในการไปยื่นคำขอจดทะเบียนในการจัดตั้งนิติบุคคล เช่น ผมก็ได้รับมติในที่ประชุมให้ไปเป็นตัวแทนในการยื่นคำขอนะครับแล้วก็รวบรวมเอกสารเอกสารที่เกี่ยวข้องตามกฎกระทรวงที่มีการเขียนไว้นะครับ ว่าต้องเอกสารมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็มีหน้าที่จัดทำรายงานการประชุม แล้วก็จัดทำเอกสารต่างๆ ที่โครงการต้องส่งมาให้ผม แล้วผมก็ต้องดำเนินการไปยื่นเรื่องกับทางกรมที่ดินนะครับเจ้าพนักงานที่ดินภายใน สามสิบ วันนะครับ เพราะว่าการประชุมจัดตั้งนิติบุคคลเนี่ยเราต้องยื่นภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่เรามีการประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ถามว่ายากไหมก็พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้ว แต่ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่หลายๆ คนอาจจะไม่เคยเห็นภาพนะครับ แต่ไม่เป็นไร แต่ว่าวันนี้พูดขั้นตอนให้ฟังก่อนเฉยๆนะครับ ว่านี่คือขั้นตอนในสิ่งที่เราต้องเจอนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เรายื่นเอกสารไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเอกสารอะไรที่มีข้อผิดพลาดนะครับ ทางเจ้าพนักงานที่ดินนะครับก็จะให้เราไปรับเอกสารก็คือเป็นหนังสือปิดประกาศ เพื่อให้รู้ว่าเราดำเนินการแจ้งให้กับทางหน่วยงานภาครัฐรับทราบ น่าจะมีอยู่ที่ประมาณ สี่ ที่นะครับ ที่ก็มีที่ว่าการอำเภอกำนันเทศบาล แล้วก็ที่โครงการจัดสรรที่ดินนะครับแล้วก็ไปปิดประกาศไว้นะครับตามระยะเวลา ถ้าเกิดภายใน สามสิบ วันเนี่ยไม่มีใครมาคัดค้านทางเจ้าพนักงานที่ดินเขาก็จะออกเอกสารให้นะครับ ว่าจะเป็นจสกสิบแบบนี้ แล้วก็มีจสกสิบเอ็ดแบบนี้ให้รวมถึงข้อบังคับที่เราจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ตามนี้เลย ก็ถือว่าครบองค์ประกอบในการจัดตั้งนิติบุคคลนะครับ แต่ถามว่ายากไหมก็เพื่อนๆก็ลองคิดเอาแล้วกันนะครับว่าที่พูดมาประมาณนี้ถือว่าเป็นข้อสรุปข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แต่หลังจากที่เราได้รับเอกสารจสกสิบออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่ต้องบอกว่าผู้จัดสรรที่ดินนะครับเขาจะพ้นหน้าที่ได้เขาต้องส่งมอบเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้กับทางนิติบุคคลใช่ไหมครับถึงจะพ้นหน้าที่ เพราะฉะนั้นคงไม่มีใครเอาเงินมาให้กับเรา โดยที่เรายังไม่มีการดำเนินการมีคณะกรรมการต่างๆนี่คงยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเราต้องดำเนินการจัดประชุมใหญ่ครั้งแรกก่อนครับจากที่เราได้รับหนังสือจสกสิบมาแล้วเนี่ยต้องมีการประชุมใหญ่ครั้งแรกเกิดขึ้นนะครับ เพื่อสรรหากรรมการให้ได้ แล้วก็คณะกรรมการเนี่ยก็ต้องไปจดแจ้งรายชื่อนะครับ จดแจ้งรายชื่อต่อเจ้าพนักงานที่ดินประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรายชื่อผมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคณะกรรมการชุดแรก พอได้แบบนี้มาปุ๊บ เราต้องไปทำเนินการต่อก็คือการขอมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษี พอมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีแล้วปุ๊บ เราก็ต้องไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับ เปิดบัญชีธนาคารเพื่อที่จะต้องมารับมอบทรัพย์สินที่เป็นเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เงินค่าส่วนกลางคงเหลือเท่าไหร่ก็เข้าบัญชีนะครับ ส่วนเล่มที่สามผมก็ทำไว้เพื่อเอาไว้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะครับของค่าส่วนกลางที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับสุดท้ายนะครับก็จะมีในเรื่องของโฉนดที่ดินของแปลงสวน แปลงถนน แล้วก็แปลงที่ตั้งสำนักงานนิตินะครับ ที่เรามอบมาทาง โครงการนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นหลังจากที่เราจัดตั้งนิติบุคคล แล้วก็รับมอบทรัพย์สินจากทางโครงการมาบริหารจัดการ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับหลายๆคนก็คงจะมีคำถามเนาะก็อยากจะจัดตั้งนิติบุคคลให้ได้นะครับว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปดูเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับคำถามหลายๆอย่างที่คนที่ยังไม่เคยจัดตั้งนิติบุคคลนะครับสงสัยนะครับก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามในการรับชมในคลิปนี้จนจบนะครับก็ถือว่าเป็นการแชร์ข้อมูลประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนะครับสำหรับใครที่ยังมีคำถามอยู่ก็ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ดูนะครับว่าหากมีข้อสงสัยก็ลองพิมพ์เข้ามาดู แล้วก็ติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ